นี่ Google Nest Mini ครับ เพิ่งซื้อมาเลย จาก True True มีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตบ้าน True อยู่แล้วนะครับ มันทำอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวซื้อมาเท่าไหร่
หนึ่งพันเก้าร้อย เอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท จาก สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท นี่ มันเป็นลำโพงอัจฉริยะ รุ่นสองนะ มารองรับ Google Assistant สามารถสั่งงานโดยการเปิดเพลงได้ เปิด Google Calendar ได้ ควบคุมไฟได้ ควบคุมการเปิดทีวีได้ แต่ต้องมีอุปกรณ์เสริมอีกนะครับ สามารถสั่งเปิด Netflix ได้ เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ อันนี้มันมีสองสีนะครับ มันมีสีขาวกับสีดำ เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย ตัวข้างหน้าผิวสัมผัสเนี่ย มันเป็นพลาสติก มันเป็นพลาสติก ขวดพลาสติกสองขวดเอามาทำนะครับ ข้างหน้าผิวหน้าเนี่ย มันเป็นเหมือนผ้าแต่มันไม่ใช่ผ้า มันคือพลาสติกที่ถูกทอเป็นผ้า รอบๆก็จะมีปุ่มเปิดปิดไมค์ ตัวรูเสียบไฟเข้านะครับ แล้วก็ตัวแขวนลำโพง อันนี้คือตัวลำโพง มีอะไรให้อีก มีคู่มือ คู่มือภาษาไทย แล้วก็เอกสาร แล้วก็สาย สายจ่ายไฟ เป็นหัว หัวแบบนี้ แบบนี้ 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 อ่า มองเห็นไหมเนี่ย อ่า นี่ ก็ยังเบลออยู่ อ่า หัวแบบนี้ อันนี้ก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่ามันไม่สามารถ มันไม่มีแบตเตอรี่ในตัว มันต้องเสียบชาร์จตลอดเวลา เสียบไว้ที่บ้าน แล้วก็หมดแล้ว ในกล่องก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ตัวลำโพง สาย สายจ่ายไฟ แล้วก็คู่มือ เราจะมาลอง ลอง เราจะมาลองใช้งานดูนะครับ ตัวคลิปนี้ดีออกแบบมาดีมาก ไปต่อได้ นี่เราก็เสียบปลั๊กกับตัวลำโพง มันก็จะขึ้นไฟ ขึ้นไฟแบบนี้ แล้วก็โหลดแอปก่อน ไปหยิบโทรศัพท์ให้หน่อย อันนี้เรามาโหลดแอปกันนะครับ โหลดแอป Google Home ก็เมื่อเราติดตั้งแอป แล้วก็เชื่อมต่อลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาลองกันเลย นี่ครับ ในแอปมันจะมี มันจะมีรูป มันจะมีรูปลำโพงอยู่ อันนี้ได้ติดได้เชื่อมกับ Spotify กับ Netflix ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเพลง ขอเสียงหน่อย
เอ๊
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
โอเค Google มา
ฉันต้องพูดเหรอ
อืม
โอเค Google
คุณอยากรู้เรื่องอะไรหรอคะ
โอเค Google เปิดวาฬเกยตื้น
ได้สิ เดี๋ยวจะเปิดเพลงวันเกยตื้นของ จี ยู เอ็น จี ยู เอ็น ให้ทางสปอติฟายนะ
G U N G U N
นี่ เสียงเพลง อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร คุณภาพเสียงค่อนข้างดีเลยนะ มีเบส เขา เขาเคลมมาว่ามีเบสเยอะขึ้น
กว่ารุ่นแรกเนี่ยเหรอ
ใช่ กว่ารุ่นแรก รุ่นแรกคือ Google Home Mini นี่ แล้วเรามีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ข้างๆ เราแตะหนึ่งที
ตามรักสามเชยแต่สุดท้าย
นี่
ระวังระวังเลยสิครับ
ปิดก่อน <laughs> แล้วแตะตรงกลางมันจะเป็นการปิดเพลงนะ เพิ่มเสียงได้ เพิ่มเสียงลดเสียงสามารถทำได้สองอย่างก็คือแตะได้กับสั่งมัน โอเค Google เพิ่มเสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เราเอง รักก็คือ
โอเค Google ลดเสียง สามสิบเปอร์เซ็นต์
คงก็คงไม่เข้าใจ
นี่เป็นอย่างนี้
เพราะฉันนั้นเป็นวัน
ลดเสียง ให้มันเล่านิทานไหม
ปิดก่อน ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
ให้มันเล่านิทานไหม
ง่ายๆก็มาทำอะไรนะเล่าเรื่องตลกได้
โอเค Google เล่าเรื่องตลก
มุกสมัครเล่นมาแล้วค่ะ มันอะไรสีดำ มัน มันมากับความมืดค่ะ
<laughs> มีเอฟเฟกต์ด้วย
มี มีเสียงกรีดได้ด้วยอ่ะ
โอเค Google กรุงเทพเชียงใหม่กี่กิโล
มันยังไม่ตอบ
ถ้าขับรถจากกรุงเทพมหานครไปเทศบาลนครเชียงใหม่ จะเป็นระยะทาง หกร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ
โอเค Google สภาพอากาศเป็นยังไง
ขณะนี้อุณหภูมิ สามสิบหก องศาและมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานคร วันนี้จะมีเมฆเป็นบางส่วนค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาและต่ำสุด ยี่สิบเก้า องศา
โอเค Google พระอาทิตย์ตกกี่โมง
พระอาทิตย์จะตกเวลา หกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที พี เอ็ม
ขอถามมั่ง โอเค Google ต้มยำกุ้งทำยังไง
ฉันไม่แน่ใจว่าจะตอบได้ไหมแต่นี่คือสิ่งที่ฉันพบในเว็บ
นี
ในเว็บ่ไซต์ ซี โอ โอ เค พี เอ บี ดอท คอม พวกเขาระบุว่า ตั้งหม้อใส่น้ำรอจนเดือดจัดใส่ข่าซอยตะไคร้บุบเล็กน้อยลงไปรอเดือด่แล้วใส่เห็ดเดฟางลดไฟเหลือไฟกลางรอจนน้ำซุปเดือด
นี
ตามด้วยพริกขี้หนูแดงน้ำพริกเผาน้ำปลาคนจนเข้ากันเมื่อเดือดอีกครั้งใส่เนื้อกุ้งลงไปแล้วตามด้วยนมอุ่นจนเดือดเล็กน้อยอีกครั้งฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปปิดไฟบีบมะนาวแล้วโรยด้วยผักชีแล้วตักเสิร์ฟ
ว้า <laughs> ต้มยำกุ้งก็ได้นะ
ฝึก สอนทำอาหารก็ได้
เออ
ก็มันก็จะมีฟังก์ชันประมาณนี้
ฟังก์ชันหลักๆก็คือคำสั่งเสียงถูกไหม
เรา ใช่ สามารถสั่งคำสั่งเสียงได้ แล้วก็ควบคุมอะไรนะ อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านได้ บางอย่างก็ต้องมีอุปกรณ์สื่อกลางให้มัน เช่นอะไรนะ ไอ อาร์ Controller สามารถสั่งทีวีแล้วก็แอร์ได้ แต่ส่วนเนี้ยเดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึง ก็
ตอนนี้เครื่องเปล่าๆไอ้กลมๆนี่ก็คือทำได้เท่านี้
ใช่ เครื่องเปล่าๆตอนนี้ก็มีสั่งเปิดเพลง แล้วก็อะไรอ่ะ ถาม
คำถามถามต่างๆก็อารมณ์เหมือน
ถามคำถามใน Google
search Google แหละแต่ว่าไม่ต้องพิมพ์
ใช่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องอ่านเอง ให้มันอ่านให้ฟัง
เออก็คือพูดพูดถามไปได้เลยไม่ต้องนั่งพิมพ์
ใช่ แล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ อันนี้รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราจะต่อ เราจะให้มันต่อลำโพงกับโน้ตบุ๊กอะเราต้องใช้บลูทูธต่อมันก่อน มันถึงเสียงมันถึงจะออก
เวลาเปิดเพลงเราเลือกได้ไหมว่าจะให้เปิดใน JOOX หรือใน Spotify
ได้แค่ใน Spotify มันเขียนว่าในแค่ Spotify
อ๋อ ก็คือไม่รองรับ JOOX
ใช่
รองรับแค่ Spotify
นอกจากเราจะต่อกับโทรศัพท์เอง แล้วก็ให้มันเปิดเป็นลำโพงบลูทูธแทน
อ้าวอย่างนี้ถ้าโทรศัพท์ไม่มี Spotify ก็มันก็เปิดเพลงให้ไม่ได้ดิ
ก็ ก็น่าจะใช่ แล้วก็มีปุ่มนี้ก็คือปุ่มไว้ปิดคำสั่งเสียงเวลา
ไมค์ปิดอยู่
เวลาเราปิดอ่ะ เราจะไม่สามารถสั่งมันได้ นี่มันก็จะเป็นรูปอันนี้เป็นสีแดง เห็นไหม เราโอเค Google มันก็จะไม่ขึ้น เพราะว่ามันปิดอยู่ แต่ถ้าเราเปิดปุ๊บ
ไมค์เปิดอีกครั้งแล้ว
อ่า มันจะบอกไม่เปิดอีกครั้งแล้ว เราก็สั่งมันได้
เราไม่จำเป็นต้องพูดโอเค Google ปะ
เราลอง Hey Google เปิดวาฬเกยตื้น
ได้สิ เดี๋ยวจะเปิดเพลงวาฬเกยตื้นของ จี ยู เอ็น จี ยู เอ็น ให้ทางสปอติฟายนะ
ก็แสดงว่าไม่จำเป็นต้องโอเค Google
Hey Google ก็ได้ หรือโอเค Google ก็ได้
แล้วคำอื่นอีกได้ไหม ได้แค่สองคำเหรอ
ใช่ Google Nest Mini สำหรับคนที่ชอบแกดเจิต อ่า สำหรับคนที่มีอุปกรณ์ ไอ โอ ที อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว อยากคำ อยากสั่งคำสั่งเสียงเพิ่ม ก็ซื้อตัวนี้ในราคาที่ไม่แพง เป็นลำโพงในตัวด้วย แล้วก็เสียงดี อ่า ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นของ True นะครับ ไปดูได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด สามร้อย บาท สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ ไปดูที่เว็บ True ได้ True เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของ Google Nest Mini ไปดูไหม